หนทางของวันใหม่คงจะถึงปลายทางยังตั้งใจ ฉันไม่สนคำใครเที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้
คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับทุกคน ผมพาทุกคนมาย่าน ตลาดพาหุรัดต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวในเส้นพาหุรัดกันต่อนะฮะ คลิปที่แล้วพาทุกคนไปเดินเที่ยวที่ตลาดสำเพ็งมาละ คลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะทุกคน ไปเดินเที่ยวที่พาหุรัดกันครับ เดิน ตรงยาวๆเรื่อยๆนะ เส้นถนนพาหุรัดนะทุกคน แต่ไม่รู้ทางเข้าทางไหนนะ <laughs> นี่เดินมาตรงเส้นถนนพาหุรัดก่อนนะ นี่นะทุกคนผมก็เดินตรงมาอย่างเดียวเลยนะ ตรงนี้จะเป็นห้างป่ะไชน่าเวิร์นไหม ไม่เคยมาเหมือนกันนานแล้วนะฮะเส้นถนนพาหุรัด เพราะผมเดินมาเส้นพาหุรัดเลยนะตรงไปก็น่าจะเป็น อ่าดีโอสยามนะ นี่นะฮะ พาทุกคนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะมาย่านพาหุรัดต่อนะทุกคน คลิปที่แล้วพาไปตลาดสำเพ็งเลยนะแล้วก็ผมเดินตรงๆทะลุมาเรื่อยๆนะ ก็จะมาโผล่เส้นถนนพาหุรัดก็จะเป็น ร้านขาย ผ้านะทุกคน นี่นะฮะ ตลาดพาหุรัด นี่นะทุกคนก็ขึ้นไปข้างบนได้ เป็นตลาดพาหุรัด นี่นะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นพาหุรัดทั้งเส้นเลยนะทุกคนก็จะมีร้านขายพงขายผ้านะตลาดพาหุรัดนะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ พวกผ้าต่างๆนะฮะทุกคน ผ้าในผ้านอกนะ นะ นี่ด้านในก็จะเป็นตลาดผ้า พาหุรัดไปฮะเดี๋ยวเดินไปข้างในกันหน่อยนะ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง นี่นะทุกคน เมื่อก่อนเคยมาเดินเลือกดูนะซื้อพงซื้อผ้าไปตัดขายนะ สมัยขายของอยู่ สวนจตุจักรนะทุกคน เมื่อก่อนตัดพวกเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรนะ แต่ปัจจุบันนี้พี่ชายผมก็ทำอยู่นะพี่ชายผมก็จะมาซื้อผ้าที่พาหุรัดไปตัดให้ลูกค้าอยู่นะทุกคน นี่นะฮะ มันจะเงียบๆเหมือนกันนะ ในตลาดพาหุรัด <laughs> ไปฮะเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูเรื่อยๆนะ เผื่อใครอยากจะมาช้อปปิ้งที่ตลาดพาหุรัดนะทุกคน เดินมาได้มาสำเพ็งแล้วก็มา เดินเที่ยวต่อเส้นพาหุรัดได้นะ ก็จะเป็นผ้าประเภทต่างๆนะ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องผ้าเท่าไหร่แล้วนะพาให้ทุกคนมาดูบรรยากาศ ตลาดผ้าในพาหุรัดว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน นี่นะ ตลาดผ้าในพาหุรัดนะก็ยังคึกคืนอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน แวะมาดูมาซื้อมาเลือกมาชมได้นะตลาดผ้าในพาหุรัดนะทุกคน นี่นะฮะใครชอบสไตล์นี้นะ นี่นะตำนานเลย ตลาดพาหุรัด คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะทุกคน <laughs> เพราะว่า พวกผ้าอะไรผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะเขาเรียกผ้าอะไรนะให้ดูบรรยากาศอย่างเดียว บรรยากาศว่าตลาดผ้าในพาหุรัดก็ประมาณนี้แต่ว่าเนื้อผ้าเป็นผ้าอะไรนี่ผมไม่มีความรู้เลยนะ เนี่ยทุกคนผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ผ้าลูกมงลูกไม้ก็มีนะ นี่นะ พาเดินดูบรรยากาศตลาดผ้าในพาหุรัด นี่นะฮะ แบบสำเร็จรูปก็มีแล้วนะทุกคน นี่นะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็มี ตัดเป็นเรียบร้อยแล้วนะ ในตลาดพาหุรัด มาโอ้ยโทษโทษโทษ <laughs> เดินขวางเขาซะงั้นเลยเรา โอเคพาทุกคนเดินดูเรื่อยๆนะในตลาดพาหุรัดนะ นี่ใครชอบเดินดูเสื้อผ้าเหลือผ้าสำเร็จรูปนะ มาเที่ยวกันได้นะฮะไม่ว่าเป็นเสื้อนี่เสื้อในงานพิธีเสื้อสีดำไปงานศพงานแต่งงานบวชก็มีนะ ตลาดพาหุรัดนี่มีทุกอย่างเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะทุกคน นี่นะฮะ พาหุรัดสโตร์นี่จะเป็นเสื้อผ้าลายลูกไม้สวยๆนะใส่ไปงานใส่ไปอะไรได้นะ นี่นะร้านพาหุรัดสโตร์นะทุกคน นะ นี่ก็จะเป็นชุดไทยนะทุกคน นี่ เป็นชุดไทยเป็นผ้าไทยนะทุกคน นี่ก็จะเป็น ชุดสำหรับ ผู้ใหญ่หน่อยนะชุดนอนชุดใส่อยู่บ้านนะทุกคน นี่พาทุกคนดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับนี่โอ้มีชุดไอ้นี่ด้วย mermaid mermaid <laughs> เด็กๆนะน่ารักเลยนี่ หางปลา mermaid ทุกคน ไปฮะเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะ นี่ย่านตลาดพาหุรัดนะทุกคน โอ้ร้านนี้ชุดสวยมากเลย โอ้นี่ เรียกชุดอะไรอะสวยจังอุ๊ย โอ้ ดูดูชุดสวยเตะเก้าอี้พี่ก็เฉยเลย อ๋อร้านเมื่อกี้เป็นชุดดรัมเมเยอร์สวยๆนะเตะเก้าอี้เขาเฉยเลย ดูชุดเพลิน โอ้หลากหลายเลยนะตลาดพาหุรัด เสื้อผ้าสำเร็จรูปเสื้อผ้า ไปงานต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนแวะมาดูได้นะฮะตลาดพาหุรัด นี่นะฮะผมพาทุกคนเดิน มุดๆมาเรื่อยๆนะ แทบยังไม่เคยมาเลยมั้งพาหุรัดนี่โอ้นานละน่าจะสิบกว่าปีเหมือนกัน ช่วงนี้รื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆนะทุกคน สมัยขายของนะผมเคยมา ซื้อผ้าไปตัดเสื้อเชิ้ตเสื้อลายขายที่สวนจตุจักรนะก็จะมาพาหุรัดนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้มานานจำซอยจำอะไรไม่ได้ละ <laughs> ตอนนี้คือเดินมาเรื่อยๆนะ ให้ดูบรรยากาศของตลาดพาหุรัด นะฮะ วันนี้วันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะทุกคน นะวันนี้วันธรรมดา คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะนะนี่เป็นวันธรรมดาช่วงทำงานด้วยก็จะไม่ค่อยถ้ามีมีคนเท่าไหร่นะทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆของ ตลาดพาหุรัดนะ <laughs> เผื่อใครอยากจะมาเดินเที่ยวนะเพราะว่าคลิปที่แล้วผมพาไปเดินเที่ยวที่ตลาดสำเพ็งละเดินทะลุทะลุเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็มา ตลาดพาหุรัดเลยมาทำอีกสักหนึ่งคลิปนะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นคลิปเดียวมันจะยาวไปนะก็เลยแยกเป็นสองคลิปไปเลยเผื่อทุกคน ตามมาทุกคน นี่นะฮะ น่าจะทะลุถนนด้านนอกละ เดินทะลุซอยออกมาถนนใหญ่แล้วนะฮะผมก็มา แยกถนนพาหุรัดแล้วนะ เดินตรงมาตรงนี้จะเป็น สี่แยกถนนพาหุรัดนะทุกคน นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นดีโอสยามนะ นี่นะฮะ สี่แยกพาหุรัดนะทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็น ดีโอสยาม สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิป ถนนพาหุรัดตลาดพาหุรัดนะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบถูกใจนะฮะฝากกด subscribe ให้ช่องตั๊กกี้เที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวในกรุงเทพฮะจะไปตลาดไหนไปเที่ยวสถานที่ไหน ฝากกดติดตามนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย